สาวถ้ำเขาจ่ายเท่าไหร่เอ้ยดอกนี้สวยนะเพื่อนๆมาโอ้โหนี่ถ้า A แถวแรกมานี่สวยเลยนะ ไป 3แถวแรกนะ หน้าเขียวมาว่ะ ไปขออีกสักทีได้ไหม วายมาแล้วอ่ะไม่มีตัวคูณเหรอนั่นเลยจ้า ตามมาด้วยเคนะ โอเคนะคะสำหรับ bet 20นะ ไปกำไรมา 2,600นะคะเพื่อนๆ โอ้โห คูณ มาจ้ะ 2,700นะจ๊ะรับไปหน่อๆเหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่ด้วยนะจ๊ะมาค่ะวันนี้เหมยลี่พามาพบกับค่าย PG มาในเกมสาวถ้ำนั่นเองวันนี้เหมยลี่ขอเล่นแบบไต่ bet เหมือนเดิมนะคะตามสไตล์เหมยลี่แต่ขออั้น bet อยู่ที่100 บาทนะคะเล่นอย่างมีสติเด้อ บอกตัวเองนะ อย่าลืมนะคะคลิปของเหมยลี่เป็นเพียงเทคนิคดีๆและเล่นให้ดูเท่านั้นนะคะใครอยากเล่นตามการแตกสูตรต่างๆนะคะอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะมาดูค่ะอันดับแรกนะคะอัตราการจ่ายของเขาก่อนนะมี 10 J Q K A นะคะหน้าเขียว หน้าฟ้าหน้าม่วงนะคะหน้าชมพูหน้าแดงหน้าทองแล้วก็สัญลักษณ์ Y และตามด้วย scatter นะโอเคเรามาดูกันค่ะทุน 23,000 จะปั้นได้เท่าไหร่นะคะ ขอไป bet 20ก่อนนะล้างหน้ากระดานสวยๆนะคะ10หมุนจ้า เฮ้ย ขอเปิดเทอร์โบนะคะ เฮ้ย โอ้โห คูณ2มา มาจ้าเฮ้ย โอ้โห scatter บ้าบอจริงๆนะคะ ไป ขอ30หมุน สลับกันนะคะ auto กับเทอร์โบนะคะเพื่อนๆ ไปจ้า เอ้ยหน้าเขียวมาว่ะ ตามด้วย J นะคะซ้ำมา Y มาแล้ว Y มาแล้วจ้าโอ้โหไม่คูณต่อล้อเพื่อนๆ ไปจ้า เฮ้ยหน้าม่วงนะคะถ้าแถวแรกออกสวยเลยโอเคเคมาจ้ะ มา เฮ้ย scatter J เรียงมาว่ะ ไงอ่ะเฮ้ย อยู่ๆ scatter ลงเฉยเลยนะคะของสาวถ้ำนะคะ bet 20มาดูกันนะจ๊ะ ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่นะคะของสาวถ้ำอย่าหมุนอย่างเดียวเด้อพี่จ่ายมาด้วยคูณ4มาจ้าQ เรียงมาสวยงามตามด้วยหน้าม่วงแล้ว Y นะคะ ไปกันต่อจ้า 7หมุน6หมุนนะคะ6หมุนสุดท้ายจ่ายหน่อยไหม อย่างเงียบ โอ้ย คูณ10มา สวยมา เฮ้ยไป โอ้โห2หมุนสุดท้ายนะคะ สาวถ้ำเข้าใจเท่าไหร่เอ้ยดอกนี้สวยนะคะเพื่อนๆมาโอ้โหนี่ถ้า A แถวแรกมานี่สวยเลยนะ ไป3แถวแรกนะคะ หน้าเขียวมาว่ะ ไปขออีกสักทีได้ไหม วายมาแล้วอ่ะไม่มีตัวคูณเหรอนั่นเลยจ้า ตามมาด้วยเคนะคะ โอเคนะคะสำหรับเบ็ด20นะ ไปกำไรมา 2,600 นะคะเพื่อนๆ โอ้โห คูณ มาจ้ะ 2,700 นะจ๊ะรับไปหน่อๆมาจ้ะ เอาดิ ขอปรับเบ็ดลงหน่อยนะ ขอแค่30หมุนเท่านั้นจ้า กำไรแล้วนะคะเพื่อนๆลองไปหาเล่นกันดูได้นะคะของค่ายพีจีเอ้ยหน้าแดงมาว่ะเมื่อกี้ มาสวยค่ะ โอ้ มาจ้า โอเคตามด้วยเจนะคะ หน้าม่วงมาอันนี้สำหรับเหมยลี่ก็คือพอแล้วนะคะ scatter ลงก็บอกโอ้โห scatter ขออีกตัวหนึ่งลงไหมรอบ2ลงไหมไม่ลงนะมันยากนะคะ เฮ้ยบ้าเฮ้ยเหลือหมุนสุดท้าย scatter ลงเฉยเพื่อนๆอ่ะไปเริ่มเลยค่ะแตกในแตกนะสำหรับ bet 10 บาทนะ จะได้เท่าไหร่นะคะ ไปจ้า วายมา แตกมา มา โอ้โหเมื่อกี้นะคะกะว่าจะหยุดพอดีนะคะแต่มาดอกนี้สวยอีกโอ้โห สวยจริงๆนะคะ มา ไป ปรับเบ็ดลงแล้วก็ยังลงนะคะยังไต่ไม่ถึง50เลยเพื่อนๆ มาจ้า ไหลมาโอ้ยวายมาว่ะไม่มีตัวคูณเหรอ โอ้โหเสียดาย ถ้ามีตัวคูณนี่สวยฮะ2หมุนสุดท้ายฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพื่อนๆ400กว่าบาทก็โอเคไม่น่าเกลียดนะ8 6หมุนสุดท้ายแล้วมาจ้า ไหลมา ไปจ้า มาโอ้ยบ้าบอนะคะ scatter ลงอีกรอบนึงแล้วเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่มาดูนะคะรอบนี้เขาจะจ่ายเท่าไหร่นะคะเฮ้ยเอาดี scatter ลง3รอบแบบเพื่อนๆ ไป เอ้ยจ่ายหน่อยดิ6หมุนแล้วฮะ จะจ่ายเท่าไหร่จ้า เฮ้ยยอดรวมก็คือจุกๆนะคะ scatter ลง3รอบ โอ้โหดอกนี้นะ10เรียงเต็มมาจ้ะ ไป สี่หมุนสุดท้ายนะคะ มาคิวมา จัดมา3หมุนสุดท้ายนะจ่ายสักเท่าไหร่กันจ้า มา อยากได้หน้าทองเรียงมาแบบเต็มๆอ่ะ เขียวมา วายมา สวยงามนะคะแล้วก็ตามด้วย10นาทีนี้นะคะฉุดไม่อยู่เลยสำหรับ scatter ลง 4-5,000 ไปเลยนะสำหรับ bet 10 บาท รวมกัน3รอบนะคะ มาสวยงามนะคะ โอ้โห ไปจ้า ไหลมา โอเคนะคะเพื่อนๆลองไปหาเล่นกันดูของค่าย PG นะคะจ้าเกมสาวถ้ำนะคะ ของเหมยลี่มี trick อะไรดีๆเดี๋ยวเหมยลี่มาแจ้งเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้เดี๋ยวเหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามทริคดีๆสูตรดีๆจากเหมยลี่กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีจ้า